สวัสดีครับ สวัสดีน้องเอ น้องเอ น้องเอ สวัสดีจ้า สวัสดีน้องเอ สวัสดีครับ สวัสดีเสี่ยสันครับผม สวัสดีครับ สวัสดีเสี่ยสัน สวัสดีพี่เดือนด้วยฮะ สวัสดีพี่เดือนครับ เพิ่งเข้า YouTube โอ้โห เพิ่งเข้า YouTube เขามีงานบุญเนาะวันเนี้ย เขาเรียกว่าวันอะไรไม่รู้ แม่ออมสินสวัสดีครับ เอ้ย ว่าจะแชทไปหาแม่ออมสินน่ะ เรื่องโฆษณา โฆษณาแม่ออมสินน่ะ เอาแม่ออมสินไปถ่ายโฆษณาตอนไหนอ่ะ เห็นอยู่ในเพจอ่ะ ไปดูหนังในเพจแล้วก็มีแม่ออมสินกับน้องออมสินอ่ะ โฆษณาเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ลืมละ สวัสดีโมด สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เดือน สวัสดีจ้าทุกคน แม่ออมสิน สวัสดีครับ โมดดีจ้า อ๋อ นั่นแหละ แม่ออมสิน ไปถ่ายโฆษณาตั้งแต่เมื่อไหร่ เสี่ยโมด สวัสดีครับ เสี่ยสัน สวัสดีครับ ทักมาในเฟซสิ ว่าจะทักไปในเฟซอ่ะ หาเฟซแม่ออมสินไม่เจออ่ะ น้องทิพย์สวัสดีครับ หาเฟซแม่ออมสินไม่เจอเลยไม่ได้ทักไปอ่ะ เห็นต้นอยู่ เอ้า ถ้าแม่ออมสินเห็นต้นก็แม่ออมสินทักหาต้นหน่อย สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน ตามจากเพื่อนเพื่อนสิ มีเพื่อนเหรอ พี่ทิพย์สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน เอาสวัสดีกันให้เรียบร้อย ไปหาดูในเฟซพี่ก็ได้เพื่อนๆเต็มเลยในเฟซแม่ออมสินสวยๆสวยๆไงพี่ต้นเพิ่งตื่น ไว้ เพิ่งตื่นยังไงเย็นแล้วเพิ่งอาบน้ำ เมื่อกี้ชมดสวัสดีครับชมด เพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้เอง ทำอะไรอยู่เนาะเสียจวดหรือยัง จวดแล้ว <laughs> เขามีอะไรวะ จะโดนตาที่เขมรเขาเรียกกันน่ะ สวัสดีทุกคนรอบวงนะครับสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ เอา ไปไหนกันหมด ไลฟ์กี่นาทีดีเนี่ย เอาสัก20 นาทีพอ ถึงไหมรู้ น้ำสาวผู้ไทยโอ้ยสวัสดีครับแอดมินเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว ใครจะจำได้อ่ะ บ้านอยู่ตรงไหนจะไปเอาติ๊กเกอร์ โอ้ บ้านกรวดนี่แหละมาถึงบ้านกรวดปุ๊บห่างจากอำเภอไม่ถึง3 กิโลอ่ะ งั้นลงเดี๋ยวสิ ง่วย ใครก็ได้จับแอดมินตีก้นหน่อยดิ ดื้อนะ อย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวพี่หนึ่งบางทีพี่หนึ่งมาเพราะว่า พี่หนึ่งคิดถึง พี่เอพี่เอ มาตีเลยมา พี่เอสวัสดีพี่เอ คุณน้ำ คุณน้ำนิ่งเงี้ย คุณน้ำนิ่ง น้ำนิ่งไหลลึกหรือเปล่าไม่รู้ สบายดีนะคะพี่เอ สบายดีเหรอเนาะถ้าไม่สบายจะมาไลฟ์ได้เหรอ น้องหนึ่งไหนน้องหนึ่งพี่ แม่ออมสินต้นว่าพี่หนึ่งอ่ะเขาคิดถึงพี่น้ำนิ่งไง ให้รอให้น้ำนิ่งรอก่อนพี่ต้นขามีอะไรกินบ้างไม่มีอะไรกินเลยมีแต่ข้าวต้ม แล้วก็ปลาเยอะเลยเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วม แล้วก็ไปพวกใส่พวกอะตะข่ายพวกอะไรอะ ได้ปลาไปเลยสบายดีจ้าคุณน้ำคิดถึง สวัสดีค่ะพี่น้ำสาวภูไทย ตบเจ้าของช่องกดตรงไหน นี่กูมาจุ๊บมา นี่จุ๊บตรงนี้เลยชะมดสวัสดีครับจุ๊บไหม สวัสดีค่ะแม่ออมสิน คุณเอ สวัสดีครับพี่คนโคกรถไถทองคำ เสียสัน ช่องเขาแสนกว่าซับแล้วเขาจะได้โล่เงินแล้วมั้งได้แล้วมั้งโล่เงิน ดีค่ะสวัสดีจ้าน้องแนนสวัสดีครับ จุ๊บได้เหรอจุ๊บได้จุ๊บมา ดีค่ะเจ๊สวัสดีทุกคนค่ะน้องแนนสวัสดีค่ะพี่ทิพย์ ไหนพี่ทิพย์ ไม่มี มีแต่น้องทิพย์ สวัสดีค่ะแม่ออมสิน ตบด้วยคนค่ะตบพี่ต้น สวัสดีค่ะพี่โจโจ้ไอ้ยะมีแต่สายโหดเว้ย สวัสดีสวัสดีน้องออยน้องออยด้วยน้องมัดใจน้องออย พี่ต้นยื่นม่านมา ตรงเนี้ย คือแบบว่าอยากโดนช้อนอ่ะอยากโดนช้อนแกงอ่ะ โจโจ้ ลุงต้นหัวเหมือนรังนกไปทำอะไรมาไม่พี่สระหัวมาแล้วพี่ก็ทำเงี้ย ให้มันแห้งอ่ะ จุ๊บไม่ลง เอาช้อนแกงอ่ะจุ๊บ คุณได้รับข้อความจาก TikTok เนี่ยอีกแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับจากน้องมัดใจ น้องมัดใจ แต่ใจดีหรือไม่ดีไม่รู้ครับ ดีค่ะ มัดใจ น้ำค่ะ น้ำอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ไอ้10 นาทีแล้ว โอ้ยแป๊บเดียวเอง ใครแอบอะออกมาพิมพ์ ออกมาพิมพ์ เดี๋ยวนี้ แต่ถ้าเข้าไปถ้าจบไลฟ์แล้วไปถามว่าแอบ ถึงตอนนั้นแหละจะโดน ถ้าแอบอยู่ในเนี้ยออกมาพิมพ์เลย แม่ออมสินสวัสดีค่ะ ลงลงลงโจโจ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ชน ชน พี่ชนไม่มา พี่ชนไปทำงาน แอมมี่ แอมมี่ สวัสดีจ้าแอมมี่ ขี้เกียจพิมพ์ ลุงต้น เอา ขี้เกียจพิมพ์ก็ไม่พิมพ์แล้วเนาะ อาบน้ำแล้วใช่ไหมคะ และอาบแล้ว เลิฟเลิฟสวัสดีโน้ตโน้ตเรียกพี่หนึ่งมาเนี่ย แอดมินน้ำนิ่งมาแล้วอะ เรียกเผื่อชนได้ยินไง โน้ตเรียกพี่หนึ่งมาหน่อย ดีค่ะโน้ต พี่แนนดีครับ แอมมี่ตัดผมเหรอครับ พี่ต้นไม่ได้ตัดสระอาบน้ำสระหัวเนี่ยฮะสระหัว อาบน้ำแล้วสระหัวแล้วก็ มันขยุ่มขยุ่มจะได้ก็ไม่รู้ หนึ่งกำลังมาเน็ตหมุน ดีครับโน้ตพี่โน้ต เดี๋ยวพี่หนึ่งกำลังมา โอ้ลืม StreamYard เนอะเมื่อกี้อะลืมเลย แต่ก็เหมือนเดิมแหละ StreamYard ก็ไม่มีใครขึ้นอยู่ดี ฝนตกน้ำท่วมเปล่าลุงต้นใช่ น้องแนน น้องแนนนี่ใช่น้องแนนพิมพ์ไหมวะ พี่ชะมดครับโกนหนวดด้วยค่ะ มันมีตังค์ซื้อมีดโกนอ่ะ กินข้าวยังเจ้าของมายังไม่กินเลย อีต้นกิ้วกิ้วพี่หนึ่งมาแล้ว หนึ่งกำลังดีใจพี่ต้นถูกหวยอ๋อพี่ต้นไม่ได้ถูกหวยว่าพี่ต้นถูกแดก พี่ต้นเมื่อวานหนูไลฟ์ผ่าน YouTube มัน ไม่ขึ้นข้อความให้เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ พี่หนึ่งสาวภูไทยที่รักที่รักจ๋าทักทายรอบวงค่ะดีค่ะพี่หนึ่ง พี่หนึ่งที่รักน้ำคิดถึง น้องหนึ่งทำไมมันไม่ขึ้นล่ะชะมด เน็ตชะมดกากหรือเปล่า เน็ตไม่ดีด้วย ถ้ามันไม่ขึ้นก็คือแสดงว่าชะมดอ่ะกดหน้าจอตรงเนี้ย คือปิดคอมเมนต์อ่ะ พูดง่ายๆก็คือกดมั่วแล้วมันไปโดนคำว่าปิดคอมเมนต์อ่ะ แอมมี่แอมมี่ดีจ้าคิดถึงพี่สาวพี่หนึ่งพี่เอชะมด มองไม่เห็นแชทเลยต้องไปไลฟ์ StreamYard แทนโอ้โอ้โอ้ใช่เลย พี่หนึ่งดีจ้าพี่เอ สวัสดีค่ะเสียเกม เดี๋ยวนะ แชร์บันทึกไฮไลท์ ปิดใหม่ นี่ปิด ธันวาดีจ้า ไม่ได้กดอะไรเลยแอมมี่เอ้าเหรอไม่ได้กดอะไรเลยเหรอ ไม่ได้กดอะไรเลยแล้วมันเป็นอะไร เมื่อวานไม่ยอมมาโอ้เมื่อวานเหรอ เมื่อวานไปนู่นแหละหนองมะกอก พี่ต้นถอนยังวันนี้พี่ ถอนแล้วถอนหมดไปขวดน้อยหนึ่ง เดี๋ยวจบไลฟ์จะไปกินอีก กินอีกสักเป๊กหนึ่งเลยจะกินข้าว มีใจก็ทักมาเอา สาวสกลพี่ต้น อยู่ห้องเพลงค่ะ อ๋ออยู่ห้องเพลงลุยลมมันมากโอ้แล้ววันเนี้ยลุยอีกไหม สาวภูไทยดีจะบ้านใหม่พี่ชื่อ มีใจก็ทักมาอ๋อของพี่หนึ่งเหรอ ไงของพี่หนึ่ง กินเป็นขวดโลด เอา เขาก็กินเป็นขวดนั่นแหละ แต่มันเป็นขวดน้อยน่ารัก อยู่ในห้อง อยู่กับวัดด้วยพี่หนึ่ง แน่อยู่กับวัดด้วย เลิกกันแล้วยังไปอยู่ด้วยกันได้ไง เพลงไหน ฮะ ขวดน้อยหนึ่ง ยังบ่เมาติ ยังติดตรงแถวๆกระเดือกนี่เลย พี่ต้นมัดจะไปบุรีรัมย์ มาเลย มาเลย มาตอนไหน สวัสดีครับ เสี่ยต้น วุฒิพงศ์ สวัสดีครับ เหลือหนึ่งแปลงยังไม่ได้ ยังลงไม่ได้ โอ้ย ลงเลย พรุ่งนี้ก็จัดการเลย เดี๋ยวทำกับแกล้มให้ สิกินอีหยัง กินอะไรดีวะ ไปเป็นแอดห้องวัดอ่ะ เออ ไปเป็นแอดห้องวัด มัดใจดีค่ะ ไปก่อนนะลุงต้น มาใหม่ บ๊ายบาย สาวสกลมาแบกให้ดิ ได้ ได้ แหม แบกมันน่ะ ถนัดอยู่แล้ว บายคะแนน 17 นาทีแล้วนะ อีก 3 นาทีเด้อ เหลืออีก 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะลงแล้วอีก 3 นาที สวัสดีรอบห้องจากพี่หนึ่งนะครับ หรือเอาแต่กับแกล้มอย่างเดียว แกล้มมีแล้ว ลง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว อีก 3 นาที 2 นาที นั่นน่ะ 18 แล้ว งับพี่หนึ่ง สวัสดี สวัสดีครับ ใครวะ ลืม ที่รัก 5 โมงครึ่งเตรียมตัวไปตลาดนะคะ พี่หนึ่งสบายดีไหม เต้ย เออ เต้ย ลืมพี่ ลืมไปเต้ย ขึ้นแค่นี้เอง ใช่ แค่นี้แหละ 20 นาทีพอ สบายดีจ้ะน้องสาว จะขึ้นเยอะได้ไง ไม่ได้ยินเพลงเหรอ เต็มไปหมดเนี่ย ทั้งบ้านเลย มีแต่เพลงทั้งนั้น มีแต่เพลงอ่ะ โมด ไอ้โน้ต โน้ต ได้ยินเพลงไหม ข้างหน้าที่วัด ข้างหลังเนี่ยที่วัด แล้วก็เนี่ยเปิดเพลงกันทั้งนั้นเลย จบไลฟ์ก็เตรียมรับอีเมล <coughs> อ้าวเสี่ยหมู <coughs> จะไปปล้นที่ไหน เสี่ยหมูเอาตังค์ซื้อเบียร์หน่อย พี่เต้ย เพลงรอบบ้านใช่ใช่เพลงรอบบ้านเลย นี่ได้ยินอยู่เลยเนี่ย เปิดแข่งเลยพี่ต้น ขึ้นทำไมแค่นี้เอาแค่นี้แหละ ให้เด็กๆมันขึ้น เราขึ้นเยอะหรอก บ่ได้ยินเลย ไม่ตกไม่ตกหรอกไม่มีฝนเลย ท้องฟ้าปลอดโปร่ง อ้าวครบแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตลงแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์สดนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับไลฟ์นี้ก็บ๊ายบาย